สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนอะที่อยากจะหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆ ซึ่งข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ย ก็มีแหล่งอ้างอิงนะครับผมสามารถเข้าไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เองนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็หลังจากที่ผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ผมก็ค่อนข้างหมกมุ่นกับพวกอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับผมว่าอาหารไหนผลไม้ไหนผักไหนกินได้และกินไม่ได้นะครับผม คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าส้มเนี่ยส้ม ไม่ว่าจะเป็นส้มชนิดอะไร ชนิดอะไรชนิดพันธุ์ไหน คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้ไหม จริงๆแล้วเราก็ต้องบอกว่าอ่ะถ้าผมจะบอกว่ากินได้กินไม่ได้ เรามาดูค่า pH ของส้มกันก่อนครับผม ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดของด่างของน้ำหรือว่าของเหลวครับผม ก็ถ้า P คือคือถ้า pH เนี่ยมันก็สามารถวัดที่อาหารได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าหากค่า pH เนี่ยน้อยกว่า เจ็ด สารชนิดนั้นน่ะจะมีฤทธิ์เป็นกรดครับผม ค่า pH ของส้มอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสาม ครับผม โอ้โห ถ้าน้อยกว่า เจ็ด นี่จะเป็นกรดใช่ไหมครับผม ก็ส้มนี่คือกรดเป็นเป็นค่อนข้างที่เป็นกรดที่เยอะมากนะครับผม ส้มเป็นผลไม้ที่มีกรดค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ควรเลี่ยงสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยควรเลี่ยงไปก่อนดีกว่าครับผม จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ส้มนะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากส้ม เช่น แยมหรือว่าน้ำส้มครับผม คือของพวกนี้ก็ต้องเลี่ยงด้วย หรือว่าขนมรสส้มอะไรที่เป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับรสส้มอ่ะควรเลี่ยงดีกว่า ถึงแม้ผลิตภัณฑ์นั้นอ่ะอาจจะอาจจะมีส้มน้อยหรือว่า หรือว่าเยอะก็ตามเราก็ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่าครับผม คือถึงแม้ส้มมันจะมีวิตามินซีเยอะมีมันมีประโยชน์อ่ามันมีประโยชน์แน่ๆนอนมันมีวิตามินซีเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนครับผม จริงๆแล้วเนี่ย อาการกรดไหลย้อนอ่ะ บางทีพวกอาหารอ่ะมันขึ้นอยู่กับอาการของของของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็เหมือนกับพวกอาหารทะเลครับผม บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ อืมบางคนแบบของทะเลอ่ะคือเขาบอกว่าของทะเลเนี่ยอาจจะไม่มีมันกรดค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าบางคนก็คิดว่ามันเป็นของแสลง คือกินไม่ได้ แต่บางคนคนที่ไม่กรดไหลย้อนก็กินอาหารทะเลได้ แต่ว่าสำหรับผมว่าส้มอ่ะ ส้มนี่คือมันเป็นมันเป็นกรดอ่ะ มันเป็นกรดค่อนข้างเยอะอ่ะ ดังนั้นผมคิดว่าก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่าครับผม อันนี้ผมขออ้างอิงจาก บทความของต่างประเทศนะครับ จากการศึกษาและสำรวจเนี่ย คนไข้ สี่ร้อย คน ที่เป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังเนี่ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์กินน้ำส้มทั้งนั้นเลยนะครับผม กินน้ำผลไม้แล้วก็น้ำส้มเป็นประจำ ดังนั้นก็ หลีกเลี่ยงไปก่อนครับผมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน ก็คลิปนี้ก็จบแต่เป็นเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย สามารถเข้าไปดูกันเองได้เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม